เดี๋ยวจะพามาดู วิธีแก้อาการออกตัวสั่นนะครับ ก่อนอื่นเราต้องถอด ตรงฝากระโหลกไอ้ฝา ฝาเครื่องตรงนี้ก่อนครับ ฝาชุดข้างนะครับ พอถอดออกมาแล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดด้วยเลยนะครับ
น็อตติดตัวสรุปแล้วน็อตติดตัวเนาะ
เพราะว่าไหนๆก็ถอดแล้ว
สอง สี่ เจ็ดแปดเก้าสิบ
น็อตก็จะมีทั้งหมดประมาณสิบตัวนะฮะ
นี่นะครับสกปรก
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาด เราจะใช้กระดาษทรายขัดนะครับ ขัดตรงหน้าสัมผัส ก้อนคลาสแล้วก็ ตรงบริเวณกะโหลกคลาสนะครับ มันจะลื่นตรงนั้นแหละ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้คือ ก้อนคลาสแล้วก็ตรงนี้กะโหลกคลาสนะครับ ใช้กระดาษทรายขัด อย่าขัดแรงมากนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเนื้อมันไม่ได้แข็งมากนะ มันอ่อนมากับรถมันจะเนื้อมันจะเป็น มันจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะ มันจะไม่เหมือนคลัตช์ทองแดงหรือคลัตช์คาร์บอนนะครับ ตุ้มดูว่ามันมีสึกไหม แล้วก็ ทีนี้ผมก็ใช้กระดาษทรายนะฮะ มาขัดบริเวณก้อนผ้าคลัตช์นะครับ ก็ขัดทั้งสามก้อนนะครับ ทั้งหมดมีสามก้อน ก็ขัดเบาๆนะครับ อย่าไปกดแรงมากครับ เอาแค่ว่าให้มัน ให้มันหยาบๆหน่อยฮะ เพราะว่าเวลามันใช้นานๆไปแล้วมันจะลื่น นี่คือกะโหลกคลาสนะครับ ผมก็จะขัดเช่นเดียวกันนะครับ ไหนๆก็ถอดมาแล้ว เป่าลมทำความสะอาดด้วยนะครับ ก็ฝุ่นจะเยอะหลังจากที่เราขัดแล้ว อันนี้ก็ชามหน้านะครับ ผมก็ใช้กระดาษทรายขัดเช่นเดียวกันนะครับ ขัดให้มันหยาบนะครับ อาการพวกนี้ก็จะหายไปนะครับ ที่ว่าออกตัวสั่น เดี๋ยวมาดูนะครับ พอหลังจากประกอบเสร็จเดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบขับให้ดูนะฮะ ว่าจะหายไหม แต่อาการพวกนี้ส่วนมากขัดแล้วก็ก็จะหายนะครับ พอเราใช้ไปอีกสักพักหนึ่ง พอใช้ไปนานๆมันก็จะเริ่มเป็นอีก นะครับ เราก็ต้องคอยถอดมาทำความสะอาดอยู่ เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูนะครับ ว่ามันจะหายไหม ไม่ยากนะครับ ถอดทำเองที่บ้านได้นะครับ